สวัสดีค่ะหญิงผ้าไทยค่ะภูมิใจในความเป็นไทยอยากใส่ผ้าไทยสวยๆนะคะอย่างสง่าง,งาน,นึกถึงหญิงผ้าไทยใช้บริการหญิงผ้าไทยนะคะคุณลูกค้า่ะวันนี้นมีผ้าฝ้ายบักโคนคุณลูกค้าขาเป็นผ้าฝ้ายทอมือบักโคนสวยๆลายสวยๆคุณลูกค้านี่ค่ะโคนธรรมชาตินะคะผ้าเนื้อริมมากคุณลูกค้าหญิงจะให้ดูนี่ค่ะหญิง สั้นในอัดผ้กากาวมาให้เรียบร้อยนะคะหญิงมีหลายลายกับคุณลูกค้าจะให้ดูนี่ตัวที่หญิงใส่นี่ค,คือหนึ่งลายนะคะหญิงจะบอกว่ารุ่นนี้ที่หญิงได้มาอยู่ที่เอว28กับคุณลูกค้าขาสําหรับคุณลูกค้าท่านใดที่หุ่นเล็กๆหุ่นดีนะคะคุณลูกค้ารีบมาเป็นเจ้าของนะคะเพราะว่าหญิงมีเพียงผืนละหนึ่งลายผืนละหนึ่งสีเท่านั้นคุณลูกค้าขานี่ค่ะสวยๆทั้งนั้นนะคะคุณลูกค้าดูสิคะ ลายนี้ก็สวยมากค่ะเป็นท่าพื้นดำนะคะคุณลูกค้าแล้วก็การทอเขาผืนเดียวกันหมดเลยกับคุณลูกค้าค่ะหญิงขายอยู่ที่ราคา750าบาทค่ะคุณลูกค้าค่ะ750้าบบาทนี่คือคุณลูกค้านําไปใส่ได้เลยค่ะเพราะว่าเป็นผ้าถุงสําเร็จรูปกับคุณลูกค้คคาหญิงมีตะขอให้อย่างที่หญิงบอกว่าหญิงอัดผ้ากาวซับในให้ทั้งตัวคุณลูกค้าดูสิคะแล้วก็สีแต่และสีก็จะมีเพียงหนึ่งเดียว อย่างรุ่นนี้เขาผสมสีมาอย่างนี้ให้เรานะคะหญิงก็จะมีเพียงผืนเดียวกับคุณลูกค้าในราคาเพียง750บาทเท่านั้นค่ะรีบโทรมาซื้อกับหญิงเลยนะคะคุณลูกค้าโทรมาที่เบอร์093-198-8013-087-219-5678คุณลูกค้าแอด ID l ดียร์ิงมาได้เลยนะคะทั้ง2เบอร์เลยค่ะคุณลูกค้าคะ่ะหญิงมีบริการเก็บเงินปลายทางด้วยนะคะ นี่สับลูกค้คาสีดำสีสวยกับลูกค้างานงานงานิดเนียบนะคะดูสิคะแล้วก็ดี๋ยวมีสีสุดท้ายแล้วค่ะลูกค,ค้าขาสวยมากนี่ก็จะออกเป็นสีน้ำเงินอมม่วงนิดนๆนะคะค<ม>ุณลูกค้าขึ้นไฟมากส,สวยใส่ในการแดดก็สวยกับลูกค้าขับขิวเรานะคะยังไง,ง,งโทรมาหาฉังน,นะคะเจ๊แกนคลิปหน้าฉันจะเอาลายอื่นมาให้ดูอีกนะคะค,คุณลูกค้าขาสวัสดีค่ะ